ตอนที่สามสิบสามท่าทีที่เปลี่ยนไป ความคิดของคนในยุคโบราณคือห้ามให้ชายหญิงอยู่ใกล้ชิดกันและพวกเขายังต้องแต่งงานทั้งที่อายุยังน้อยหลินรวนตัดสินใจที่จะระมัดระวังมากขึ้นในอนาคตจะทำให้เจ้าเด็กนั่นโตเร็วจนเกินไปเพราะนางมิได้ ในขณะที่นางกำลังจะหันหลังกลับเข้าบ้านสายตาพลันเหลือบไปเห็นลุงโจกับหลินจงเดินเขามาในลานบ้าน เมื่อหลินจงเห็นหลินรวนสีหน้าของเขาจึงเปลี่ยนไปในทันที ทุกวันนี้ยิ่งคิดก็ยิ่งสงสารลูกๆของเขา ดังนั้นทุกๆคราที่เขาเห็นหน้าเด็กน้อยเหล่านั้นสีหน้าของเขาก็จะเป็นแบบนี้ทุกครา เนื่องจากเหตุการณ์เมื่อมิกี่วันก่อนทำให้ความรู้สึกของหลินรวนที่มีต่อหลินจงเปลี่ยนไป ดังนั้นสีหน้าของจึงดูเฉยเมยมากยิ่งนัก นางยกยิ้มเล็กน้อย จากนั้นก็กล่าวทักทายออกมาท่านพ่อ หลินจงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยหลังจากที่มีเรื่องกับหวังชัยในวันนั้นหลินหรวนก็แทบจะมิสนใจเขาเลยเขาทราบดีว่าหลินหรวนโกรธเขาที่เขามิสามารถคืนความยุติธรรมให้นางได้ เขารู้สึกเกลียดตนเองที่มิมีความสามารถฝั่งหนึ่งเป็นสตรีชรากับบรรดาพี่ชายที่ใช้สายตาข่มขู่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นเด็กหญิงที่ต้องทนทุกข์ทรมานตอนนั้นเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนมิเข้าคายมิออก ทว่าบัดนี้หลินหรวนสนใจเขาแล้วเขารู้สึกดีใจมากยิ่งนัก อารวนอีกราวสองวันคาดว่ากำแพงบ้านคงเสร็จแล้วเจ้าวางใจเถิดพ่อคอยดูอยู่ตลอดกำแพงใหม่แข็งแรงมากเลยที หลินหรวนยกยิ้มขึ้นเล็กน้อยจากนั้นก็เดินเข้าไปในห้องครัวแล้วยกเนื้อกระต่ายตุ๋นที่เก็บไว้เมื่อวันออกมาให้หลินจง มันคือ หลินจงมองดูเนื้อในถ้วยเขารู้สึกมิเข้าใจเล็กน้อย เมื่อวานข้าได้กระต่ายมาตัวหนึ่งป้าโจนำไปทำเป็นเนื้อกระต่ายตุ๋นรีบกินเถิด หลินจงผลักมันกลับมาอย่างรวดเร็วอารวนเก็บไว้ให้น้องของเจ้าเถิดร่างกายของพวกเจ้ายังต้องเติบโตขึ้นอีก ท่านพ่อพวกข้ากินแล้วเมื่อวานตอนมื้อค่ำ กินแล้วก็กินอีกได้พ่อมิค่อยหิวเท่าใดนักพวกเจ้ามิต้องคิดถึงพ่อตลอดเวลาก็ได้เก็บไว้กินกันเองเถิดเพียงพ่อทราบว่าพวกเจ้ามีความกตัญญูเพียงเท่านี้พ่อก็พอใจมากแล้ว ขณะที่เอ่ยขอบตาของหลินจงก็เอ่อไปด้วยน้ำตา หลินรวนทำได้เพียงพยักหน้าเบาๆเท่านั้นเพราะนางมิค่อยเก่งในเรื่องปลอบโยนผู้คน โชคดีที่ป้าโจออกมาจากบ้านพอดี ดังนั้นนางจึงช่วยเอ่ยโน้มน้าวว่าพ่ออารวนเจ้ารีบกินเถิดพวกเด็กๆตั้งใจเก็บไว้ให้เจ้าอย่าละเลยความกตัญญูของพวกเขาเลย ทันใดนั้นหลินซิ่วก็วิ่งเข้ามาเกาะขาของหลินจง นางเงยหน้าขึ้นแล้วเอ่ยว่าท่านพ่อรีบกินเถิดเนื้อตุ๋นอร่อยมากเลยนะ หลินจงรู้สึกขมขื่นในใจเล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงก้มลงไปอุ้มหลินซิ่วขึ้นมานั่งบนเก้าอี้ มันเยอะเกินไปพ่อกินมิหมดหรอกหลินซิ่วช่วยพ่อกินหน่อยได้หรือไม่ หลินซิ่วเหมือนลูกแมวที่กินจุนางพยักหน้ารัวๆราวกับไก่ที่กำลังจิกข้าว พ่อลูกนั่งอยู่ในลานบ้านผลัดกันกินเนื้อกระต่ายตุ๋นคนละคำหลินรวนยกยิ้มขึ้นก่อนจะหมุนตัวกลับเข้าไปในบ้าน กำแพงบ้านหลังเก่าใช้เวลาก่อสร้างถึงสี่วันเต็มในที่สุดมันก็เสร็จเสียที หลินหรวนมิอยากรบกวนป้าโจนานไปกว่านี้ดังนั้นนางจึงพาหลินหานกับหลินซิ่วกลับบ้านของตนเอง อยู่ที่ใดก็มิสุขใจเท่าอยู่ที่บ้านของตนเองหลังจากที่ได้อาศัยอยู่ในบ้านหลังเก่านางก็พึงพอใจกับสภาพแวดล้อมที่นี่เป็นอย่างมากมันเงียบสงบห่างไกลผู้คนทว่ามันทรุดโทรมเล็กน้อย ในที่สุดก็ได้กลับบ้านเสียทีหลินรวนเผยรอยยิ้มออกมา กำแพงบ้านที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่มันทั้งสูงและแข็งแรง ดังนั้นจึงทำให้บ้านดูดีขึ้นดูรวมๆแล้วเงียบสงบเป็นอย่างมาก นางเก็บของที่นำติดตัวไปยังบ้านตระกูลโจกลับเข้าตู้หลินหรวนพับแขนเสื้อขึ้นไปจากนั้นก็เดินไปหยิบจอบแล้วเริ่มพรวนดินที่หลังบ้าน อาหรวนเจ้าทำอันใดน่าเจ้าจะปลูกผักเยี่ยงนั้นหรือ เกือบจะถูกทว่าข้ามิได้จะปลูกผัก ถ้าเช่นนั้นเจ้าจะทำอันใดกันแน่ หลินหรวนมิได้ตอบคำถามของเขาถึงเวลาเจ้าก็จะทราบเองทว่าบัดนี้เจ้ารีบมาช่วยกันก่อน หลินหานพยักหน้าพร้อมกับพับแขนเสื้อขึ้นเพื่อจะช่วยนางพรวนดิน แต่ก่อนที่ตรงนี้เคยเป็นแปลงผักทว่าถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ดังนั้นดินจึงค่อนข้างแข็งและมิสามารถขุดได้ลึกเท่าที่ควรทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเจ็บมือขึ้นมา พวกเขาใช้เวลากว่าสองวันในการจัดการกับแปลงผักร่างกายของหลินรวนมีบาดแผลเล็กๆน้อยๆหลายจุดที่ได้รับมาจากการพรวนดินครานี้ หลังจากที่จัดการกับแปลงผักเสร็จเรียบร้อยแล้วหลินรวนก็ได้เดินทางไปยังกัวจือโก นางนำต้นกล้าสตรอเบอรี่กลับมาแล้วปลูกต้นกล้าทั้งหมดลงในแปลงผัก อารวนเจ้าจะทำอันใดกับเบอรี่เหล่านี้ หลินรวนยกยิ้มแล้วตอบว่าทำเงินจากมันเยี่ยงไรเล่า หลินหานคิดว่านางบ้าไปแล้ว เบอรี่ทั้งมีรสเปรี้ยวทั้งมีอร่อยผู้ใดจะมาซื้อกัน หลินรวนเอ่ยไปพลางปลูกสตรอเบอรี่ไปพลางนี่มิใช่เบอรี่ที่เจ้าเคยกินทว่ามันคือสตรอเบอรี่ต่างหากผลของมันทั้งใหญ่ทั้งหวานและยังมีกลิ่นหอมอีกด้วยเมื่อสองวันก่อนข้าเพิ่งจะนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินมา หลินหานผงะตกใจเจ้าโกหกข้ามันคือเบอรี่ข้าจำได้ดีมันมีจำนวนมากบนภูเขาฟู่หนิวเมื่อเดือนที่แล้วมันเพิ่งจะออกผลเจ้ายังเก็บมันกลับมาให้พวกข้าอยู่เลยทว่าข้ากินมิได้เลยเพราะมันเปรี้ยวจนเข็ดฟัน หลินรวนยกยิ้มเช่นนั้นเจ้าก็รอดูวันที่มันออกผลเถิดเมื่อถึงวันนั้นเจ้าก็จะทราบเองว่าข้าเอ่ยจริงหรือไม่ หลินหานคิดว่าหลินรวนบ้าไปแล้วจริงๆแม้ว่าเบอรี่จะอร่อยเหมือนที่นางเอ่ยจริงๆทว่ามันใช้เวลานานกว่าจะออกผลกว่าจะได้กินคงต้องรอปีหน้า เช้าตรู่วันต่อมาหลินหานตื่นแต่เช้าเขาแทบมิอยากเชื่อสายตาตนเอง เมื่อวานต้นกล้าสตรอเบอรี่ยังแห้งเหี่ยวอยู่เลยหลังจากผ่านไปแค่คืนเดียวมิเพียงแต่ว่าพวกมันจะรอดตายทั้งหมดทว่าบางต้นมีดอกไม้สีขาวชูช่อขึ้นมาแล้วบางต้นมีผลลูกเล็กๆแล้วด้วยซ้ำ หรือจริงๆแล้วเขาแค่ฝันไปอ่าหรือว่าเขานอนหลับไปหลายวัน หลินหรวนจ้องมองหลินหานราวกับกำลังมองคนโง่เขลา นางยกมือขึ้นมาปิดปากพลางหัวเราะคิกคักทว่ามิได้อธิบายอันใดเพิ่มเติม บางอย่างก็มิสามารถอธิบายออกมาได้และนางก็มีมีความกล้ามากพอที่จะอธิบายหลินหานพยายามมองไปรอบๆเพื่อหาคำตอบให้ตนเอง หลังจากที่จัดการกับสตรอเบอรี่เรียบร้อยแล้วหลินรวนจึงขึ้นไปเก็บองุ่นบนภูเขาต่อ หลินหานต้องการไปกับนางด้วยเจ้าไปคนเดียวมันอันตรายมากนะให้ข้าไปด้วยเถิดข้าสามารถดูแลเจ้าได้ หลินรวนมิได้สนใจเขาแม้แต่น้อยเอาเถิดเจ้าตัวเล็กนิดเดียวหากพบกันอันตรายเข้าจริงๆคาดว่าคงเป็นข้าที่พาเจ้าวิ่งหนีทางที่ดีเจ้าอยู่บ้านเสียดีกว่าข้าแค่จะไปเก็บองุ่นเท่านั้นมิได้เข้าไปในภูเขาลึกสักหน่อย หลินหานมิเชื่อคำเอ่ยของนางหลินรวนเป็นสตรีที่กล้าหาญเหนือบุรุษราตรีนั้นกระทั่งหมาป่านางก็ยังมิกลัวเลยด้วยซ้ำแล้วจะให้เขาเชื่อคำเอ่ยของนางได้เยี่ยงไร หากเจ้าไปกับข้าแล้วผู้ใดจะดูแลหลินซิ่วหลังจากนี้ข้าจะขึ้นไปบนภูเขาทุกวันพวกเราจะพาหลินซิ่วไปด้วยมิได้เด็ดขาดเจ้าจะนำนางไปฝากไว้กับป้าโจเยี่ยงนั้นหรือทุกคนต่างก็มีงานที่ต้องทำเป็นไปมิได้ที่จะให้พวกเขาช่วยดูแลหลินซิ่วทุกวันอีกอย่างหวังซื่อทราบแล้วว่าบ้านเรามีแต่ของดีๆหากมิมีผู้ใดอยู่บ้านนางจะต้องลอบเข้ามาเป็นแน่ หลินหานรู้สึกลังเลเล็กน้อยกำแพงบ้านสูงถึงเพียงนี้นางจะเข้ามาได้เยี่ยงไรกัน หลินรวนถอนหายใจออกมาหวังซื่อเป็นสตรีหน้ามีอายกำแพงแค่นี้จะทำอันใดนางได้จะเอ่ยเยี่ยงไรดี นางถือเป็นแม่เลี้ยงของพวกเราหากนางหยิบของของเราติดมือไปด้วยพวกเราก็มีสามารถทำอันใดนางได้เช่นกัน ในบ้านมีเงินซ่อนอยู่มากมายหากนางขโมยเงินของพวกเราไปจริงๆเจ้าจะมิเจ็บใจเยี่ยงนั้นหรือ นี่ หลินหานเกิดความลังเลขึ้นมาทันใดเขามิได้กังวลเกี่ยวกับหลินรวนทว่าเขากังวลเรื่องเงินในบ้าน เช่นนั้นพวกเราเอาเงินไปซ่อนไว้บนภูเขาดีหรือไม่ หลินรวนถลึงตาใส่เขาทันใดเจ้ามิกลัวว่ามันจะปลิวหายไปหรือเยี่ยงไร